โอ้โหโอ้โหเอากล่องกูมาเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกล่องอยู่ <laughs> กล่องอยู่หน้าเสาอ่ะช่วยเพื่อนไม่ได้อ่ะ เลยจะเชื่อเลยเอาหยิบ เอาดิหยิบของหน้าเสาอีกถ้ามึงอยากให้กูฆ่าเขามึงก็ต้องจ่ายมาเหมือนกันไม่งั้นกูจะไม่ฆ่านะกูจะปล่อยเขา ด่านเหี้ยนี่ ทุกอย่างทุกการการทำเป็นเงินเป็นทองมึงรู้เปล่าหมากูต้องกินข้าว หมากูไม่ได้ที่จะไปแดกหญ้านะเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย หมากูก็ต้องมีคงมีข้าวให้กินไม่ใช่หมากูสามารถแดกหญ้าได้ ใครเป็นเหยื่อวะ ผมมองเหยื่อไม่ออกอ่ะ ใครคือเหยื่อวะ What อ๋อไอเนีย ขาสั้น เนียขาสั้น แต่ว่า หำยาว ผู้ปกครองไม่ถูกใจกูหรือเปล่านะ โอ้โห ว่าไงครับน้อง น้องอะไรวะน้องปิ๊ก ไม่เคยซ้ำหรอก แต่ซัดไปแล้วอ่ะ อุ้ยแหลกแหลกแหลกมาก คือผมเข้าเกมรอบสองนะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ชอบปั่นไฟหรอ อีเนีย Save the Best กูล้นเลย Save the Best กูล้นเลย แม่บอกห้ามฟังหรอ รอยเท้าใครมึงอย่าชวนกูคุยกูมองไม่เห็นเลยว่าใครวิ่งมาไอสัตว์ กูทิมให้ด้วยเนี่ยกูจะทิมให้ ตายยากก็เหรอ โอ้โหโอ้โหเอากล่องกูมาเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกล่องอยู่ <laughs> กล่องอยู่หน้าเสาอ่ะช่วยเพื่อนไม่ได้อ่ะ เลยจะเชื่อเลยเอาหยิบ เอาดิหยิบของหน้าเสาอีก เหลือจะเชื่อเลย <laughs>
I'll tear your soul apart.
โคตรจะ MVP เลยกล่องกูเนี่ย
Now you must come with me.
โอ้ช่วยกันละ เทสไปเวทเหลือ2เลยกู
I must be going now.
น้องๆสวัสดีผู้ชมที่ YouTube หน่อย แม่งเป็นช็อตที่แบบ สุดยอดอ่ะ พี่ MARTIIE ไม่อ่อนโยนใช่ครับผม ผมจะอ่อนโยนสำหรับคนที่ผม ชอบเท่านั้นนะ คนไหนไม่ถึกใจก็ไม่ต้องอ่อนโยน เhello YouTube พี่พิงคือ
What a waste of good suffering.
พี่พิงคือเล่นในเจ๊กเหรอ เฮียไปไม่ทัน สวัสดีครับคุณลอรี่ สตรีมเมอร์อันดับหนึ่งในใจผมนะ เอ้าเลื่อนมันไปไหนวะไอเวนเอ้ย เฮ้ยกูเจอแล้วมึงจ่ายมา100 บิตแล้วกูจะปล่อย ก่อนที่กูจะศูนย์ เอ้า กล่องเสียงกล่องแม่งบั๊กเหรอ เซิร์ฟสตรีมเมอร์ชื่อโซโห the fuck หรออย่าไปพูดถึงเลย เอ้าเมาส์กูบิน เมาส์กูลอยออก <laughs> เมาส์ผมลอยอ่ะ เอ๊ะ วิ่งไปช่วยนะ กำลังตึงเลยอ่ะ กำลังตึงเลยอ่ะ เกี่ยวดากไปก่อน โอ้เนี่ยไปไหนแล้วจะให้กูให้มึงจะให้กูให้เขาแทงหลังไหม หรือมึงจะให้กูฆ่า โห save the best รถ รู้สึกว่าถึกใจเลย เฮ้ยเหมือนผมนี่เสียงกล่องอะ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้นะข้างหน้า เฮ้ยเสียงผู้ชายที่ไหนวะ โหกูว่าแล้ว กล่องกู ก็พามาไปก่อนถ้ามันจะ โอ้โหเกินไปไหม กองอยู่ LT ไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแต่ว่ามาไม่ทัน ผมได้ยินเสียงแบบไฟช็อตๆอยู่เมื่อกี้ ช่องแชทใจเย็นนะผมกำลังตั้งใจเล่นมากๆเลย เนี่ยเหรอ เสียงคนวิ่งอะ ผมแม่นมากนะ Pinhead ถ้าในประเทศไทยอ่ะ ผมคิดว่าผมตึงสุดแล้ว Pinhead อ่ะ เฮ้ย
ฆ่าเลยอย่าได้ปล่อยให้เขาทรมาน ปล่อยเขาได้ไหม
ปล่อยเขาได้ไหมหรอ100ไม่พออ่ะ นี่มึงเห็นชีวิตพี่ทิ้งแค่100บิตหรอ ฮะ ถ้าเขามารู้มาเขาจะเสียใจแค่ไหนว่าชีวิตของเขาแค่100บิต โห เป็นกูกูเสียใจเลย นี่ไง เดี๋ยวก่อนที่กูจะฆ่านะ <laughs> เฟสโอ้ยเหี้ยติดเลยเฟสสุดท้ายแล้วด้วย เฮ้ยโอ้ยยังพามาได้อยู่ สตรีมเมอร์หรือโจร ปล้นเลย <laughs> เร็วดิ ก่อนที่กูจะไปแขวนดูมึงเห็นความน่าสงสารไหมดิกระดิกหัวแล้วเนี่ย กูนับ1 ถึง 10ถ้ามึงไม่ให้ ถ้าไม่ให้อีก100 บิตตายแน่ มึงดูกูยืนแอคนี่ นี่มึงดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ถือว่า สาวไม่ได้ เป็นห่วงคุณขนาดนั้นนะ ก็แค่นี้แหละ <laughs> วิ่งหนีท่อเหลือจะเชื่อเลยว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้ ตายยาก กดไม่ได้เหลี่ยม
Oh, please, no tears. They are a waste of good suffering.
ดูยืนแอคไปหนึ่งที พินเฮดบอกว่าหัว สัตว์ไม่ทัน พินเฮดบอกว่า หัวใจของคุณผมขอนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรอผมไม่ได้ปล้น <laughs> ผมอ่านไม่ออกอ่ะผมหัวเราะกลบเกลื่อนไปแล้วกันนะ